คุณเคยสงสัยไหมว่า ทำไมพรมในโรงแรมเก่าๆ ถึงต้องเป็นสีแดงเข้ม ไม่ใช่เพียงเพราะความหรูหราที่จางหายไปตามกาลเวลาหรอก แต่มันถูกออกแบบมาเพื่อซ่อนคราบบางอย่างที่ไม่เคยซักออกต่างหาก ที่นี่ The Grand Paradox Hotel กลิ่นอับชื้นที่คุณสูดเข้าไปในปอด ไม่ใช่กลิ่นของเชื้อรา แต่มันคือกลิ่นของลมหายใจที่ถูกกักขังมานานนับทศวรรษ กลิ่นของความสิ้นหวังที่ซึมลึกอยู่ในทุกอณูของกำแพง ยินดีต้อนรับสู่โถงทางเดินที่ไม่มีวันสิ้นสุดครับ อย่าแปลกใจถ้ากุญแจทองเหลืองในมือคุณจะเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง และโปรดอย่าจ้องมองพนักงานต้อนรับนานเกินไป แม้เขาจะยิ้มให้คุณอย่างเป็นมิตร แต่สังเกตดูสิ รอยยิ้มนั้นมันกว้างเกินไป กว้างจนคุณเห็นรอยปริแตกของผิวหนังแห้งผากที่มุมปาก และดวงตาที่จ้องมองมาทางคุณ มันไม่เคยกระพริบเลยแม้แต่ครั้งเดียว เมื่อคุณก้าวเข้าสู่ห้อง สี่ศูนย์สี่ ความเงียบจะเริ่มทำงานของมัน ความกลัวที่แท้จริงไม่ได้เริ่มจากเสียงกรีดร้อง แต่มันเริ่มจากเสียง แกรก แกรก ในช่องระบายอากาศตอนตีสอง มันเป็นเสียงขูดขีดที่ฟังดูเหมือนเล็บมนุษย์กำลังพยายามตะเกียกตะกายหาทางออก คุณพยายามหลอกตัวเองว่าเป็นเพียงแค่หนูหรือลมในท่อ แต่มันจะมีหนูที่ไหนที่เรียกชื่อคุณด้วยเสียงกระซิบพร่ามัว เหมือนเสียงของคนที่คุณรักที่สุดที่เพิ่งฝังร่างลงในหลุมเมื่อหลายปีก่อน ลองเดินไปที่กระจกห้องน้ำสิครับ จ้องเข้าไปในดวงตาของตัวเองในนั้น แล้วคุณจะพบว่าเงาสะท้อนของคุณขยับตัวช้ากว่าตัวจริงไปเสี้ยววินาที มันกำลังเฝ้ามองคุณจากอีกฝั่งของกระจกด้วยสายตาที่หิวกระหาย และถ้าคุณเหลือบไปเห็นไดอารี่ปกหนังที่วางอยู่ใต้เตียง ที่ฟูกบุบเป็นรอยเหมือนมีคนนั่งอยู่ตลอดเวลา อย่าเปิดอ่านมัน แต่ถ้าคุณเผลอเปิดไปที่หน้าสุดท้าย ลายมือที่เขียนด้วยเลือดที่ยังไม่แห้งดี จะเตือนคุณว่า อย่ามองขึ้นไปบนเพดาน เพราะถ้าคุณเผลอเงยหน้าขึ้นไปในความมืด คุณจะพบว่าเพดานห้องนั้นไม่ใช่คอนกรีต แต่มันคือผิวหนังมนุษย์นับร้อยผืนที่ถูกเย็บติดกัน มันกำลังเต้นตุบๆตามจังหวะหัวใจที่ตื่นตระหนกของคุณเอง ทันใดนั้น เสียงเพลงแจ๊สเก่าๆจากแผ่นเสียงที่ตกร่องก็แว่วมาจากสุดโถงทางเดิน กลิ่นอาหารคาวคลุ้งที่เหมือนเนื้อเน่าบูดโชยมาแตะจมูก แต่เมื่อคุณเดินไปตามกลิ่น ภาพที่เห็นกลับเป็นงานเลี้ยงที่หรูหราที่สุดเท่าที่คุณเคยเห็นมา แสงไฟคริสตัลจากโคมระย้าส่องประกายวับแวมลวงตา ผู้คนในชุดราตรียุคสงครามโลกเต้นรำกันอย่างบ้าคลั่ง หมุนวนไปรอบๆเหมือนหุ่นยนต์ที่ถูกไขวานทิ้งไว้ แต่เมื่อจังหวะเพลงหยุดลง ทุกคนจะหันมาทางคุณพร้อมกัน ใบหน้าของพวกเขาไม่มีดวงตา ไม่มีจมูก มีเพียงหลุมดำมืดสนิทที่ลึกสุดหยั่งถึง และพวกเขากำลังอ้าปากค้าง เพื่อรอต้อนรับแขกหลักของค่ำคืนนี้ ไม่ต้องพยายามวิ่งไปที่ลิฟต์หรอกครับ เพราะเมื่อประตูลิฟต์เปิดออก มันจะพาคุณดิ่งลงสู่ห้องโถงเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า ประตูทุกบานที่เคยเป็นทางออก บัดนี้มันกลายเป็นทางเข้าสู่กับดักที่ลึกกว่าเดิม โรงแรมแห่งนี้ไม่ใช่สถานที่สำหรับพักผ่อน แต่มันคือสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่กำลังเคี้ยววิญญาณของคุณอย่างช้าๆ ย่อยสลายความทรงจำของคุณให้เป็นเพียงเศษฝุ่นใต้พรม ความสยองขวัญที่แท้จริงไม่ใช่การที่คุณต้องตาย แต่คือการที่คุณไม่ได้ตาย คุณจะตื่นขึ้นมาอีกครั้งในวันที่ฟ้าครึ้ม พนักงานต้อนรับคนเดิมจะยื่นกุญแจห้อง สี่ศูนย์สี่ ให้คุณด้วยรอยยิ้มปริแตกเดิม คุณจะจำไม่ได้ว่าตัวเองชื่ออะไร คุณจะจำไม่ได้ว่าบ้านอยู่ที่ไหน คุณรู้เพียงแค่ว่าคุณต้องเช็คอิน และในไม่ช้า ใบหน้าของคุณก็จะเป็นรายต่อไปที่ไปปรากฏอยู่บนลวดลายของวอลเปเปอร์บนผนังนั้น หลับสบายนะครับ ตราบเท่าที่โรงแรมนี้ยังยอมให้คุณหลับ เพราะแขกที่ The Grand Paradox นะ ไม่เคยมีใครได้รับอนุญาตให้เช็คเอาท์
คุณเคยสังเกตไหมว่าทำไมพนักงานในโรงแรมริมหน้าผาแห่งนี้ ถึงต้องใช้ขี้ผึ้งอุดหูตัวเองไว้ตลอดเวลา และทำไมพวกเขาถึงห้ามไม่ให้แขกเปิดหน้าต่างห้องพักที่หันหน้าออกสู่ทะเล หลังจากพระอาทิตย์ตกดิน ยินดีต้อนรับสู่ The Maritime Abyss สถานที่ที่เสียงคลื่นไม่ได้มีไว้เพื่อกล่อมให้คุณหลับ แต่มันคือเสียงสะอื้นของคนที่เคยหลงทางเข้ามาที่นี่ ก่อนหน้าคุณ ก้าวเท้าลงบนพื้นไม้ที่บวมเป่งเพราะความชื้นดูสิครับ เสียงเอียดอาดของมัน ฟังดูเหมือนเสียงกระดูกที่กำลังหักหรือเปล่า พนักงานต้อนรับที่นี่มีผิวหนังที่ซีดเผือดและเย็นชื้นเหมือนปลาที่ตายมาแล้วหลายวัน เขาจะยื่นกุญแจที่ขึ้นสนิมเขียวให้คุณ พร้อมคำเตือนด้วยน้ำเสียงที่ไร้อารมณ์ว่า หากได้ยินเสียงเคาะกระจกจากด้านนอกหน้าต่างตอนตีสาม ไม่ว่าคุณจะสงสัยแค่ไหน อย่ามองออกไป เพราะที่ความสูงระดับชั้นเจ็ดบนหน้าผาชันขนาดนี้ มันไม่ควรมีใครยืนอยู่ข้างนอกนั่นได้ เมื่อคุณปิดประตูห้องพัก ความเงียบที่ผิดปกติจะเริ่มโอบล้อมคุณ กลิ่นเกลอและกลิ่นคาวปลาจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนคุณรู้สึกเหมือนกำลังจมอยู่ใต้น้ำทั้งที่ยังยืนอยู่บนบก ลองสังเกตคราบน้ำบนเพดานดูสิครับ มันค่อยๆ ขยายตัวเป็นรูปร่างคล้ายใบหน้ามนุษย์ที่กำลังอ้าปากค้างเพื่อสูดอากาศ แล้วถ้าคุณเผลอหลับไป คุณจะฝันเห็นเงาดำทมิฬขนาดมหึมา ที่กำลังเคลื่อนตัวอยู่ใต้พื้นโรงแรม มันไม่ใช่เงาของเมฆ แต่มันคือบางอย่างที่มีดวงตานับพันคู่ ซึ่งกำลังจ้องมองขึ้นมาผ่านรอยแตกของแผ่นไม้ เวลาตีสามสามสิบสามนาที เสียงนั้นจะมาตามนัด ก๊อก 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 เสียงเคาะที่กระจกหน้าต่างเบาๆ ราวกับจะเชื้อเชิญให้คุณออกไปดู คุณจะเริ่มได้ยินเสียงกระซิบที่คุ้นเคย เป็นเสียงของเพื่อนหรือครอบครัวที่คุณไม่ได้เจอมานาน พวกเขาเรียกชื่อคุณ บอกว่าอากาศข้างนอกนี่อากาศดีเหลือเกิน แต่จำไว้เถอะว่า หน้าต่างห้องของคุณอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลกว่าร้อยเมตร และเสียงที่เรียกคุณอยู่นั้น มันไม่ได้ออกมาจากลำคอของมนุษย์ แต่มันคือการสั่นสะเทือนของฟองอากาศในน้ำคร่ำที่เน่าบูด หากคุณเผลอเดินไปที่หน้าต่างแล้วเปิดม่านออก สิ่งที่คุณจะพบไม่ใช่ความมืดของราตรี แต่มันคือดวงตาขนาดยักษ์ใหญ่สีเหลืองหม่นที่จ้องประสานกับดวงตาของคุณพอดิบพอดี กระจกจะเริ่มแตกร้าว พร้อมกับน้ำทะเลที่ข้นขลักและเย็นจัดที่ทะลักเข้าสู่ห้องพัก แต่มันน้ำทะเลที่นี่แปลก มันไม่ไหลลงพื้น แต่มันจะพันธนาการแขนขาของคุณเหมือนโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น มันจะลากคุณเข้าไปในผนังห้องที่เปลี่ยนสภาพเป็นโคลนดูดที่ไร้ก้นบึ้ง ที่โรงแรมแห่งนี้ครับ ไม่มีใครเคยเช็คเอาท์ออกไปทางประตูหน้าหรอกครับ เมื่อถึงเวลาเช้า พนักงานจะเข้ามาทำความสะอาดห้องพักที่ว่างเปล่า พวกเขาจะพบเพียงเสื้อผ้าของคุณที่วางกองอยู่บนเตียงที่เปียกโชก และในทะเลลึกเบื้องล่างหน้าผานั่น จะมีหุ่นขี้ผึ้งที่มีใบหน้าเหมือนคุณเป๊ะเลยเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัว แต่มันไม่ใช่หุ่นหรอกครับ มันคือร่างของคุณที่ถูกอาบด้วยเกลือและกาลเวลา เพื่อประดับหน้าผาแห่งนี้ตลอดกาล ลองฟังเสียงคลื่นข้างนอกนั่นดูอีกทีสิครับ ได้ยินไหม มันไม่ได้ร้องเป็นจังหวะ แต่มันกำลังเรียกชื่อคุณอยู่ เข้าไปสิครับ เข้าไปเช็คอินในนรกที่เปียกชื้นแห่งนี้ได้เลย
คุณเคยรู้สึกไหม ว่าบางครั้ง เวลามันก็ไม่ได้เดินเป็นเส้นตรงอย่างที่ควรจะเป็น โดยเฉพาะในที่แบบนี้ The Celestial Grand โรงแรมที่ถูกสร้างขึ้นเหนือกาลเวลา สถานที่ที่เข็มนาฬิกาทุกเรือน จะหยุดเดินทันทีที่คุณก้าวเท้าข้ามธรณีประตูเข้ามา กลิ่นที่นี่แปลกประโยคไหมครับ มันไม่ใช่กลิ่นฝุ่น แต่มันคือกลิ่นของความเก่าแก่ที่เข้มข้นจนแทบจะจับต้องได้ เหมือนคุณกำลังหายใจเอาเศษซากของศตวรรษที่แล้วเข้าไปในปอด พนักงานต้อนรับที่นี่จะต้อนรับคุณด้วยชุดเครื่องแบบสีทองที่ซีดจางจนเกือบเป็นสีขาว ใบหน้าของเขาถูกปกปิดด้วยหน้ากากกระเบื้องเคลือบที่สลักรูปยิ้มค้างไว้ แต่ถ้าคุณสังเกตให้ดี หลังช่องลูกตาของหน้ากากนั่น ไม่มีดวงตามนุษย์อยู่หรอกครับ มีเพียงฟันเฟืองเล็กๆ นับพันที่กำลังหมุนวน และส่งเสียงโลหะเสียดสีกันเบาๆ เขาจะไม่ถามหาบัตรประชาชนของคุณ แต่เขาจะขอความทรงจำที่สวยงามที่สุดเป็นค่ามัดจำห้องพัก อย่าเผลอพยักหน้าตกลงเชียวนะ เพราะนั่นคือสิ่งสุดท้ายที่จะรั้งตัวตนของคุณไว้ ไม่ให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ เมื่อคุณขึ้นลิฟต์ทองเหลืองโบราณมาถึงชั้นเก้าโถงทางเดินจะยาวกว่าที่เห็นจากภายนอกนับสิบเท่า แสงไฟจากตะเกียงแก๊สบนผนังจะวูบวาบตามจังหวะการเต้นของหัวใจคุณ ยิ่งคุณเดินเร็วเท่าไหร่ ทางเดินก็ยิ่งยืดตัวออกไปไกลเท่านั้น จนกระทั่งคุณหยุดเดิน แล้วคุณจะพบว่า เงาของคุณไม่ได้หยุดตาม แต่มันยังคงเดินต่อไปในความมืด และเริ่มเลี้ยวกลับมามองคุณด้วยท่าทางที่บิดเบี้ยว ภายในห้องพักเลขที่ เก้าศูนย์เก้า เตียงนอน หนานุ่ม ดูเชิญชวนให้เอนกายลงพัก แต่ทันทีที่ผิวหนังของคุณสัมผัสกับผ้าปูเตียง คุณจะรู้สึกได้ถึงความเย็นเยียบที่ชอนไชเข้าสู่กระดูก ผ้าห่มผืนนั้นไม่ได้ทำจากขนสัตว์ แต่มันคือเส้นผมของผู้เข้าพักก่อนหน้าคุณที่ถูกทออย่างประณีต เมื่อคุณหลับตาลง เสียงกระซิบจากใต้หมอนจะเริ่มทำงาน มันไม่ใช่เสียงผี แต่มันคือเสียงของตัวคุณเองในอนาคต ที่กำลังกรีดร้องอ้อนวอนให้คุณตื่นขึ้นมา และวิ่งออกจากที่นี่ก่อนที่พิธีการจะเริ่ม เวลาตีหนึ่งสิบเอ็ดนาที ผนังห้องจะเริ่มหลั่งเลือดออกมาเป็นน้ำมันดินสีดำข้นขลัก มันจะไหลมารวมตัวกันที่กลางห้อง และก่อตัวเป็นรูปร่างของคนที่คุณเกลียดที่สุดในชีวิต แต่ใบหน้านั้นจะค่อยๆ ลอกออกเหมือนเปลือกไม้ เผยให้เห็นใบหน้าของคุณที่กำลังเน่าเปื่อยอยู่ข้างใน มันจะเดินเข้ามาหาคุณช้าๆ พร้อมกับกรรไกรตัดเล็บในมือ แล้วถามด้วยน้ำเสียงที่เหมือนเสียงโลหะขูดกระจกว่า ขอนิ้วนางข้างซ้าย แลกกับทางออกได้ไหม หากคุณพยายามหนีออกไปที่โถงทางเดิน คุณจะพบว่าประตูห้องพักทุกบานกลายเป็นกระจกเงาทั้งหมด และในกระจกเหล่านั้น คุณจะเห็นตัวเองในเวอร์ชั่นต่างๆกัน เวอร์ชั่นที่ผอมแห้งจนเหลือแต่กระดูก เวอร์ชั่นที่ผิวหนังหลุดลอกจนเห็นกล้ามเนื้อสดๆ หรือเวอร์ชั่นที่ไม่มีหัว แต่ยังคงเต้นรำอยู่กลางโถงทางเดิน
ทุกตัวตนของคุณในกระจกจะเริ่มทุบกระจกจากด้านใน พร้อมกันนั้น เพดานจะเริ่มเลื่อนต่ำลงมาเรื่อยๆ ไม่ใช่เพื่อบดขยี้คุณ แต่เพื่อผนึกคุณให้กลายเป็นลวดลายบนพื้นกระเบื้อง ที่ The Celestial Grand เวลาไม่ได้สูญหายไปไหน แต่มันถูกกักขังไว้ในกระเพาะของโรงแรมแห่งนี้ แขกทุกคนที่เข้ามาจะถูกเปลี่ยนให้เป็นฟันเฟือง เพื่อขับเคลื่อนนาฬิกาเรือนยักษ์ที่อยู่ใต้ดิน คุณจะรู้สึกได้ถึงเข็มนาฬิกาขนาดใหญ่ที่เสียบทะลุกลางหลังของคุณ ทุกครั้งที่เวลาเดินไปหนึ่งนาที กระดูกสันหลังของคุณจะถูกบิดจนผิดรูปไปตามจังหวะของมัน เช้าวันใหม่จะไม่มาถึงที่นี่หรอกครับ สิ่งเดียวที่จะมาถึงคือ บริกรในชุดสีทองคนเดิมที่จะนำถาดอาหารมาเสิร์ฟ และเมื่อคุณเปิดฝาครอมถาดออก คุณจะพบหัวใจของตัวเองที่ยังเต้นอยู่บนนั้น พร้อมกับโน้ตสั้นๆ ที่เขียนว่า กรุณาทานให้หมด เพื่อการพักผ่อนที่เป็นนิรันดร์ ได้เวลาพักผ่อนแล้วครับ ทิ้งโลกข้างนอกนั้นไว้เบื้องหลัง แล้วยอมรับความจริงเถอะว่า ในโรงแรมที่เวลาหยุดเดินแห่งนี้ คุณไม่ได้เพียงเป็นแขก แต่คุณคือเหยื่อที่โรงแรมนี้รอคอยมานับร้อยปี ยินดีด้วยครับ คุณเพิ่งจะได้รับสิทธิ์ให้อยู่ที่นี่ ตลอดกาล